สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ Natology Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนคะ เนื่องจากตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม อยู่บ้านเฉยๆเราก็ว่างแล้วเราก็ออกไปรีวิวสินค้าอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันใส่หน้ากากไง มันก็จะไม่ได้ความเรียวใช่ไหม แนทก็เลย เก็บกดนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมากดสั่งของไป คือกดไว้เยอะมาก ทุกอย่างนี้คือเป็นบาปของแนทเอง รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 20 กล่องได้ คือ บ้าอีแนททำอะไรก็ไม่รู้อะวันนี้เนี่ยแนทก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าตลอดเวลาประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแนทกดอะไรใส่ตะกร้าบ้างนะคะ ทุกอย่างนี้ก็คือเงินแนทเองล้วนๆนะคะ ก็พยายามจะหาอะไรที่น่าจะใช้รีวิวที่บ้านได้ด้วย เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจสินค้าคล้ายๆแบบนี้นะ เราจะได้เอามาพูดคุยกัน เริ่มเลยละกันนะ เดี๋ยวแนทจะเอาทุกอย่างออกจากตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันปิดหน้าแนทไปหมดเลย เยอะมาก จะเริ่มจากอันที่เป็นแบบพวกซองๆก่อนละกันเนาะ น่าจะมีแบบเสื้อผ้าด้วยนะ คือแนทเป็นคนที่เตี้ยมากทุกคน แนทสูงแค่150เองอะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่แบบตัวเตี้ยเนี่ย แนทคิดว่าการแต่งตัวของเราเนี่ยน่าจะไปด้วยกันได้นะ ใครที่อยากได้แบบว่าวิธีแต่งตัวคนตัวเล็กไม่ให้แบบดูเตี้ยมากจนเกินไปเนี่ยก็ลองมาพูดคุยกับแนทได้นะคะ ชิ้นแรกทุกคนมาจาก
วางมีดไปก่อนไหม อย่าถือมีดไว้อย่างนั้นสิ อันตราย เดี๋ยวจะทิ่มตัวเองอ่ะ
ชิ้น โอเค <laughs> น่าจะเป็นร้านจากจีนนะ ดูจากที่ส่ง น่ารักมากทุกคน มันเป็นแบบเดรสสีน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม แล้วก็เป็นดอกไม้ดอกเล็กๆ พอมันเป็นดอกไม้เล็กๆนะทุกคน เวลาใส่ไปอ่ะ มันจะทำให้เราดูตัวเล็กลงด้วย คือใครที่มีน้ำมีนวลหน่อยอ่ะ ระวังนะคะ อย่าไปใส่เสื้อที่มันเป็นลายใหญ่ๆ ดอกๆ แบบใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ได้ ถ้าใหญ่อย่างเงี้ยเต็มตัวคือเราจะดูตัวอ้วนขึ้นเลยนะ เราจะต้องเป็นแบบแนวอันเล็กๆนะคะ มันจะช่วยพรางตัวให้เราดูเล็กลงเนาะ เดี๋ยวน่าจะได้เอามาใส่ในแบบสักคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันนะคะ
ไม่ซื้อลายพุ่มไม้ไปเลยอะ
มีหน้ากูถึงซื้อแต่ลายดอกๆ ต่อมาอันที่สองนะจ๊ะ
ลาย ทิ่มดีๆอ่ะระวังโดน
หัวของข้างในขาด
คอนเทน คอนเทนข้างใน
อีกแล้ว ทุกคน เหมือนแบบ ไม่รู้เลยอะว่าคนสั่งคนเดียวกัน มันจะมาแนวแนวเดียวกันนะทุกคน อันนี้มันจะเป็นชุดแบบเดรส แล้วก็ผูกโบตรงเอวได้ด้วยอะพอมันผูกโบตรงเอวอะจะทำให้เราดูไม่อ้วน สองอันผ่านไป เริ่มรู้สึก happy แล้วแนทยอมรับเลยว่าแนทเสียเงินไปเยอะจริงๆกับการสั่งครั้งนี้อะแต่ว่ามันไม่มีอะไรทำอะทุกคน คือมันไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรทำแล้วเราต้องมาเสียเงินนะคะ แต่ว่าแนทพยายามจะทำ YouTube ด้วยนะคะทุกคน แนทก็พยายามจะหาสินค้าอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเราก็ได้ใช้อะไรอย่างนี้นะ เพราะปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องสำอางใช่ไหมผู้หญิงอะแล้วเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนอะเราก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะแยะแล้วนะคะ วันนี้แนทแต่งหน้าเพื่อถ่ายคลิปเลยนะ เวลาอยู่บ้านนะมันเป็นเวลาที่เราจะใช้ตักตวงจริงๆนะกับการบำรุงผิวอะแล้วก็ลดความเสี่ยงของการอุดตันด้วย
เป็นช่วงที่ได้ใช้ประโยชน์ของบ้านที่ซื้อมาหลายล้าน ให้มันคุ้มค่าที่สุด
ใครซื้อบ้านไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ อันต่อมาเพื่อนๆที่ดัดขนตา ยี่ห้อ AAC Beautiful เพื่อนเขาก็มีเขียนคำว่าแบบเป็นของแท้ด้วยแนทก็ไม่มั่นใจเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยแนทไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าเขาบอกว่าของแท้มันก็น่าจะมีของปลอมใช่ไหม มันก็น่าจะดีขายดีประมาณนึงเนาะ มันถึงเริ่มมีคนปลอมออกมาแนทก็เลยเอามาลองดูเนาะ เผื่อว่าดีจะได้เอามาบอกต่อกันนะคะ ใครอยากให้ลองทำคลิปเกี่ยวกับที่ดัดขนตาก็อย่าลืมบอกแนทนะ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะจ๊ะ อันที่4แล้วนะ ใช่ปะ
จดไหม
ไม่จบ
ของหลักหน่วยยังดังนับไม่ถูกอีก
โอ้ยเสื้อผ้าอีกแล้ว
ผ้าคีริ้ว
มีความสุข มันเป็นเหมือนกับผูกๆเหมือนเดิมเพื่อนๆ เนี่ยผูกเอวเนี่ยมันจะช่วยให้เราดูไม่อ้วนมากนะคะ เพราะว่านอกจากแนทจะเตี้ยแล้วเนี่ยแนทก็ยังจะตัว
มัดแหนม
อวบๆ <laughs> มันเป็นเสื้อแบบจริงๆมันเอาไว้ใส่อย่างนี้ได้นะ แต่ว่าเราสามารถใส่ขึ้นมาให้มันมาปิดบนไหล่เราได้นะ เราจะได้ไม่ต้องโปมากด้วยนะ เนี่ยน่ารักสีขาวใส่กับอะไรก็ได้นะคะ
เอาไว้ห่อแหนมอ่ะนั้น
เอาไว้ห่อแหนมไหมคะ อุ๊ย อันนี้อันที่5แกะไม่ได้อะ ฝนตกแล้วอะ
ไหนๆก็นั่นเราก็รีวิวพลาสติกของเคอรี่ไปเลยว่าเป็นพลาสติกที่ดีมากนะคะเหนียวแล้วแกะยากมาก
พลาสติกของเคอรี่ แกะไม่ออก กล่องข้าว <laughs> ดีใจอ่ะ คือช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราต้องไปทำงานอะ ทุกคนได้ยินเสียงฝนปะคือเสียงฝนมันหยุดไม่ได้จริงๆอะคือแนทอาจจะไม่ยอมออกไปซื้อข้าวข้างนอก กินข้าวนอกออฟฟิศที่เป็นแบบที่ไม่ใช่ห้องปิดที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันปลอดภัยเลย เพราะว่าคือแนทประสาทกินน่ะแนทไม่กล้ากินอาหารที่อยู่ข้างนอก ไม่กล้าเปิดอาหารของเราให้สัมผัสกับอากาศ เพราะฉะนั้นแนทก็เลยสั่งกล่องข้าวมานะคะ เผื่อว่าวันไหนแนทต้องออกไปข้างนอกจริงๆแนทจำเป็นต้องกินข้าวจริงๆเนี่ยแนทก็จะสามารถแบบว่ามีกล่องข้าวที่เราเตรียมอาหารเป็นของตัวเองแล้วเนาะแล้วก็มากินในที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยได้นะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเยอะเกินไปหรือว่าเห็นด้วยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์คุยกับแนทได้นะ สั่งสีฟ้ามาเพราะว่าเห็นว่ามันจะช่วยทำให้ความอยากอาหารของเรามันน้อยลงนะคะ
ทฤษฎีไหนวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่า ใครที่อยากให้แนทลองมาพูดคุยให้ฟังเกี่ยวกับเนี่ยกล่องข้าวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกแนทได้เหมือนกันนะ ต่อมาอันที่6 Contact Lens ปกติแนทไม่ใส่คอนแทคเลนส์ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปก่อนๆของแนทน่าจะรู้นะ เพราะว่าแนทแบบออกมาด้วยตาสดตลอดนะคะ น่ารักมากทุกคน คือเขามีเจลทำความสะอาดมือมาให้ด้วย <laughs> น่ารักเนาะ เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือชนิดไม่ต้องล้างออก แอลกอฮอล์ 72.4% แอลกอฮอล์ก็หายากนะทุกคน เขาให้มาอย่างนี้ก็ถือเป็นน้ำใจละกันต่อมาทุกคน
ไม่ใช่
อันนี้แบบเบามากๆ แนทเดาว่าน่าจะเป็นที่ดัดขนตาอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าใช่หรือเปล่า คือก่อนหน้านี้แนทใช้ที่ดัดขนตาของชูอุเอมุระนะคะ เพราะว่าตอนที่แนทซื้อเลยอ่ะ มันเป็นช่วงที่โมเมพาเพลิน เสียงดังมาก เพราะว่าตอน
ทำไมอ่ะ
มีคนสั่ง
ที่แนทซื้อแนทก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอกตอนนั้นแนทน่าจะอยู่ม.6 มั้งแนทก็เก็บตังค์ซื้อเพราะว่าเห็นช่องโมเมพาเพลินเขาใช้แล้วเขาก็ใช้ทุกคลิปเลยแนทก็เลยแบบ มันต้องดีแหละนะเราก็เก็บตังค์ซื้อตอนนั้นซื้อราคาเต็มด้วยนะประมาณ จำไม่ได้อะ600-700 บาทอะจริงๆมันก็โอเคนะทุกคนแต่แนทรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากับเบ้าตาเราเท่าไหร่มันก็จะดัดขนตาเราได้ไม่ค่อยดีอะทุกคนจริงๆด้วยทุกคนที่ดัดขนตาแหละทุกคนเห็นความโค้งดีปะมันโค้งแบบประมาณนึงเลยนะกลัวเหมือนกันนะคือแนทเป็นโรคจิตไปแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ที่ดัดขนตาที่แบบโค้งมากๆมาแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับเบ้าตาเราเท่าไหร่นี่ก็เลยซื้อมาแบบพุ่งตรงเลยว่าในคลิปเนี้ยมีที่ดัดขนตาอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า5อันอะเพราะว่าแนทอยากรู้จริงๆว่าอันไหนที่จะดีที่สุดจริงๆแล้วก็แนทเกริ่นไว้เลยนะคะว่าเดี๋ยวยังไงแนทต้องมีคลิปปล่อยออกมาแน่นอนนะคะว่าที่ดัดขนตาที่ราคาไม่แพงมากเนี่ยอันไหนที่แนทรู้สึกว่าใช้ดีเด็ดเดี๋ยวจะเอามาบอกกันอีกทีในคลิปอื่นๆนะโอเค เมื่อกี้ฝนตกนะจ๊ะ <laughs> มีการพักไปนิดนึง อันต่อมาน่าจะเป็นอันที่ไม่นับแล้วอะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ข้างๆนะคะว่าอันที่เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่า <laughs> แนทนับเลขแนทขี้ลืม6เหรอ
อันที่หก น่าจะหก
ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนดู footage
นี่ถ้าสั่งมา100 กล่องนี่คงลืมอะนะ
ลืมแน่นอน ได้ครบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> จริงๆมันก็มีอีกนะที่เราแบบอยากจะเอามาทำอะแต่ว่ามันหลายตังค์แล้วอะทุกคน เราอยากรู้ว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรกันบ้าง โอ๊ย ได้คอนแทคเลนส์มาอีกแล้วอะจะได้มีแบบแววตาวิงวิงให้ทุกคนดูนะ เผื่อใครที่ดูแล้วแบบขัดสายตาแนทชอบมาหน้าเปื่อยๆนะ <laughs> แฮงดองคอสเมติกอะไรก็ไม่รู้อันนี้จากจีน ดูชื่อร้านเอา น่าจะที่ดัดขนตาอีกแล้วคือแนทอะสั่งมาเยอะมาก
ผู้หญิง
เพราะว่าอยากรู้ว่ายี่ห้อไหนดี ยี่ห้อมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าแต่ละอันก็มันราคาไม่ค่อยแพงมากนะคะ ส่วนอันแพงๆอะเชื่อเลยช่องดังๆเขาเอาไปทำกันหมดแล้ว ส่วนเราก็มาในราคาที่จับต้องได้มากกว่านะ อันนี้เป็นที่ดัดขนตาของ KMA นะคะ นี่มีเขียนราคาไว้ชัดเจนเลยอันละ75 บาท เอ้ย ทุกคนมันคือไอเทมลับของเรา มันชื่อ Lovely Trimmer ทุกคน คือเขาเป็นคล้ายๆกับหวีของ Love Jolie อ่ะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาใช้ใบมีดของญี่ปุ่นเลยนะ Good Shop Beauty แนทสั่งเยอะขนาดนี้ค่าส่งนี่ก็คือแบบหลายร้อยเลยนะ อันนี้ทุกคนคือแนทค่อนข้างมีความหวังกับอันนี้นะ อันนี้ยี่ห้อบอกต่อ เห็นเขาดังนะ เรื่องเกี่ยวกับพวกแบบขนตาเนาะ
อืม
ว่าน่าจะที่ดัดขนตาอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้ของ Miss Teen Miss Beauty Shop นะคะ กล่องแบบว่ามีความแบบถลอกถลอกด้วยอะ่ะ
เหมือน
หุยสภาพ มันเป็นเหมือนกับรอยกังๆดำๆอะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่แสงสะท้อนนะคะทุกคน คือไม่ว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงยังไง เราก็ควรที่จะได้ของที่อยู่ในสภาพ 100% นะคะ เห็นความแบบเลอะปะ กล่องข้างในแบบดำดำเนี่ยมันเลอะแบบนั่นแหละค่ะแนทซื้อมาจากร้าน Miss Beauty Shop นะคะ เสียใจที่เสียเงินไปแล้วทำไมได้ของที่แบบดูเก่าเก็บมานะ อันต่อมาดีกว่าทุกคนดึงอารมณ์กันมาหน่อย คือแนทอะไม่เคยลองเลย แต่รู้ว่ามันดังมาก มาสคาร่าสีเขียวนะคะ เนี่ยทุกคน
มันก็แค่ขวดน้ำธรรมดาจะซื้อมาทำไมก็ใช้ตู้ขวดน้ำ
เผื่อหิวน้ำไง แล้วก็พกน้ำออกไปกินข้างนอกไง แล้วก็แบบกินเสร็จก็ พับเก็บไง มันเป็นเหมือนกับว่าซองพลาสติกอะทุกคน พอใส่น้ำเต็มมันก็จะเอาไปข้างนอกได้ค่ะ เผื่อใครที่เป็นแบบเป็นเหมือนแนทอะชอบพกอาหารไปข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกปลอดภัยดี <laughs> กล่องใหญ่ดี อะไรอะ วัตสันค่ะทุกคนกล่องนี้ คือแนทอะสั่งแค่ที่ดัดขนตาอันแค่นี้ทุกคนดูสิ่งที่เขาให้มาให้ bubble มาใช่ป่ะ แล้วเขาก็ยังให้ air bag มาด้วยอะแนทเข้าใจนะว่าพลาสติกอะมันก็เป็นสิ่งที่พวกเรารณรงค์กันไว้ว่าให้เลิกใช้ใช่ไหมให้ใช้ให้น้อยที่สุด แต่ว่าคือถ้ามันจำเป็นอะเราถึงจะใช้เนี่ยการส่งของอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องปกป้องไม่ให้ของข้างในมันเสียหายใช่ไหมหรือว่าใครที่แบบ concern เกี่ยวกับการใช้พลาสติกจริงๆ ก็สามารถใช้อะไรได้บ้างนะ เป็นกระดาษลังก็ได้ยัดๆเข้ามากระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้
กระดาษลังบับเบิ้ล
คือมันเอามา reuse ได้นะคะ คิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องลดการใช้พลาสติกจนกระทั่งชีวิตของเราได้รับผลกระทบอะอย่างอะเปลี่ยนถุงพลาสติกเป็นถุงผ้า อันนี้โอเคนะ พอได้อยู่ก็คือถึงเวลาเราไปห้างมันจะลำบากหน่อยไปเซเว่นลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็ยังพอได้ เพราะว่าถุงผ้ามันก็สามารถใส่ของได้เหมือนกันใช่ปะแล้วก็ของข้างในไม่เสียหาย แต่ว่าพอเป็นการขนส่งอะการที่เราไม่ใส่อะไรมาในการซับแรงเลยอะบางทีอาจจะทำให้ของข้างในเสียหายอะแล้วแบบความเสียหายมันมูลค่ามากกว่าพลาสติกอีกอะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะกับการที่แบบพอบอกว่าจะลดการใช้พลาสติกแล้วก็คือแบบไม่ใช้เลยหายไปหมดเลย โดยที่แบบไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไร อันต่อมานะคะ ดีใจมาแล้ว แนทซื้อมา 6 อันเลยนะ อันนี้คือไม่ได้เอามารีวิวนะคะ แต่ว่าไหนๆเปิดกล่องแล้วก็เอาให้ทุกคนดูนะ มันคือยาหยอดตารุ่นแบบฝาสีส้มอะน่าจะเย็นระดับ 4 นะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดอะทุกคน คือแนทก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการเขาเรียกว่าอะไร shortage แปลว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ขาดแคลนนะแนทก็เลยตุนนะคะ 6 อันก็ใช้ได้ 6 เดือนนะคะ ก็ขอให้โควิดเนี่ยหายไปภายใน 6 เดือนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะ อันต่อมานะคะ จริงๆการแกะลำบากมันก็เป็นความสุขนะ <laughs> มันทำให้การแบบแกะของเรามันกินระยะเวลานานขึ้น <laughs> เราชอบแกะของอะที่เขาเขียนโฆษณาไว้อะเขาบอกว่ามาจากญี่ปุ่นเลยนะ ชันโตเหมย
ไม่น่าใช่ญี่ปุ่นละ
เราว่าน่าจะจีนนะแนทเอามาลองใช้นะคะ ใครที่สนใจอยากให้แนทลองใช้มาสคาร่าอันเนี้ยแล้วก็รีวิวให้ดูเนี่ยก็บอกนะคะ แต่ว่าแนทอาจจะไม่ได้ไปผจญภัยอะไรมากนะ อาจจะอยู่แค่ในบ้านนะคะ ก็ไม่ได้อยู่แอร์ทั้งวันนะทุกคน มันก็จะมีความเหงื่อบ้าง ร้อนอบอ้าวบ้าง อากาศแห้งบ้าง ชื้นบ้างนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะได้รีวิวออกมา อันต่อมา ที่ดัดขนตาอีกแล้วทุกคนของ Lifeford นะคะ คือแนทมีพี่ที่บ้านอะเขาชอบใช้พวกอายไลเนอร์ยี่ห้อ Lifeford เขาบอกว่ามันดีมากเลย แล้วก็แนทคิดว่า Lifeford น่าจะดังมาจากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตาปะ อันนี้แนทก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นว่าเป็นยี่ห้อที่เรารู้จักก็เลยลองซื้อมาด้วยนะคะ เผื่อจะเอามาใช้รีวิวได้นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากได้นะ เหลือแค่3อันนี้เท่านั้น เดี๋ยวอันใหญ่นี้เอาไว้หลังสุดละกัน ตื่นเต้น ทำไมมันหมดเร็วจังวะ อันนี้ชื่อ Suzy Shop ให้แนทเดานะแนทคิดว่าน่าจะเป็นที่ดัดขนตาเหมือนกัน <laughs> ที่ดัดขนตาเยอะมากอะคือเวลาแนทจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูอะแนทก็พยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะ อย่างเนี่ยตอนนี้แนทสนใจที่ดัดขนตาใช่ไหมแนทก็พยายามจะเก็บข้อมูลให้ครบทุกแบบทุกยี่ห้อที่เราคิดว่าน่าจะเป็นที่รู้จักแล้วอะเผื่อว่าอันไหนมันดีแล้วไม่มีใครพูดถึงอะไรยังไงหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้น อยากให้เพื่อนๆช่วยดูคลิปของแนทให้จบด้วยนะ <laughs> เพราะว่าแนทตั้งใจทำคลิปจริงๆ อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าแนทตั้งใจมากๆเลยนะ แล้วก็จริงๆด้วยเป็นที่ดัดขนตายี่ห้อ Beauty Buffet นะ
ร้านที่ชอบแจกตะกร้านะ
ใช่ปะ
ใช่เดินเข้าร้านเขาจะให้ตะกร้า
ร้านที่ชอบมีตะกร้า
เขาชอบแจกตะกร้า
อันนี้ไม่เหมือนไอ้กล่องมิสทีนเมื่อกี้นะ คือสภาพเนี่ยก็ค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยนะ คือมันไม่ได้ผิดที่มิสทีนนะคะ แนทคิดว่านะ มันน่าจะเป็นที่ร้านที่ขายนะ เขาอาจจะแบบไปเอาของเก่ามาขายหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าแนทคิดว่ามิสทีนไม่น่าทำอย่างนั้นนะ ที่ดัดขนตาทุกคนน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะแนทจะลองเอาไปใช้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวได้คลิปออกมาแน่นอนนะ ตั้งใจสั่งมาเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ดัดขนตายี่ห้อไหนที่แบบเยี่ยมจริงๆ เราเดินทางกันมาถึงกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องที่หนักที่สุดแล้วอะร้านที่แนทซื้อมานะคะ ชื่อร้าน Charcology Official นะ เป็นร้านเดียวที่เป็น Official เลยมั้ง น่าจะนะ เปิดแล้ว กล่องนี้ราคาแพงที่สุดเลยอะ <laughs> ในบรรดาแบบทุกกล่องที่แกะมา เฮ้ย เราซื้อดีท็อกมาเหรอ
ไม่ทราบเธอเป็นคนกดเราต้องซื้อ Purify
เอ้ยเรากดดีท็อกมา 3 อัน
ซื้อมาเราก็ต้องใช้แค่นั้น
ซื้อมา 3 อัน
ดีท็อกก็ดีไม่ใช่หรอมันก็ล้าง
ยังไม่เคยลองเลย แต่ก็น่าจะดีแหละ เมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปซื้อแชมพูอันเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยที่ท็อปมานะคะเป็นสูตรนี้เลย เพราะว่าแนทนึกว่าแนทสั่งสูตรอื่นมา แนทก็เลยไปหยิบสูตรนี้ที่ห้างมานะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแนทมีสูตรเนี้ย4 ขวด อันนี้คือแนทสั่งผิด <laughs> ฉลาดมาก อีแนท แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเล่านะคะ คือยี่ห้อ Charcology ทุกคน อันนี้แนทไม่มั่นใจนะคะ แต่แนทคิดว่าน่าจะเป็นของคนไทยนะ เขาทำขวดออกมาได้แบบดูดีมากอะดูเหมือนของเมืองนอกเลยอะทุกอย่างดู clean clean neat นะคะ คือมันเป็นแชมพูที่แนทใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันไม่หนัก มันไม่มีซิลิโคนใช่ไหม
ใช่มันช่วยล้างสารเคมีและสิ่งตกค้างที่อยู่บนหนังศีรษะและเส้นผม
คือใครที่รู้สึกว่าผมทำเคมีมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย การใช้ purifying shampoo อ่ะเป็นอะไรที่แบบดีกับสุขภาพผมมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ผมเราลดความเหนื่อยล้าออกไปได้ มันจะได้แบบ ไม่ต้องแบกสารเคมีอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่ไม่แนะนำให้คนที่ดัดผมใช้เพราะว่าน้ำยาดัดผมมันจะคืนเร็ว
Bamboo Charcoal ซึ่งก็แปลง่ายๆนะคะ เป็นถ่านไม้ไผ่เนาะ จะช่วยล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ที่กองอยู่บนหนังศีรษะของเรานะคะ เป็นแชมพูที่ดีสำหรับคนที่ต้องการดูแลสภาพหนังศีรษะแล้วก็สภาพผมด้วยนะคะ ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับการใช้แชมพูอันนี้ของแนทอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกแนทได้ข้างล่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆสนใจเนี่ยแนทจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เอามานั่งอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะจ๊ะ
แล้วก็
นี่เลยนะคะเป็นทั้งหมดที่เราคิดว่าน่าสนใจนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเนี่ย เราก็ใช้ของพวกนี้ทำให้เราดูสวยได้นะคะ คือทุกคนคะอยู่บ้านเราก็อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมเลยนะ ทิ้งท้ายไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เกริ่นไว้เลยนะคะว่าแนทเนี่ยกำลังจะไปทำคลิปเกี่ยวกับการทดสอบความสะอาดของมือของพวกเรานะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยการที่มันมีโควิด -19 มาเนี่ยมันทำให้สภาพการใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ จากที่ปกติแนทไม่เคยเห็นสบู่คิเรอิหมด shelf เลยเนี่ยทุกวันนี้ก็คือหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ หมดแม้กระทั่งออนไลน์หรือว่าในห้างบน shelf เนี่ยคือหมดเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนทก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่เราซื้อเจลล้างมือแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ล้างมือเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ โดยที่แนทเนี่ยจะใช้ขนมปังที่มันอบใหม่นะคะ แบบที่ไม่ใช้สารกันบูดเลยเนี่ยมาทดลองในการเอามือที่สกปรกบ้างสะอาดบ้างล้างมือในแบบต่างๆบ้างเนี่ยมาแปะลงบนขนมปังนะคะ เพื่อลองเพาะเชื้อดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเชื้อโรคเกิดขึ้นมากแค่ไหนสภาพขนมปังเป็นยังไงนะคะ สาเหตุที่แนทใช้ขนมปังเนี่ยเพราะว่าขนมปังอ่ะมันมีลักษณะคล้ายๆฟองน้ำเนาะมันสามารถเก็บพวกสิ่งสกปรกไว้ได้ รวมถึงมันมีพวกน้ำตาลเยอะนะคะ เป็นอาหารของพวกเชื้อโรคพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้ด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแนทได้นะคะ ว่าสงสัยแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า มีความสนใจเรื่องไหนบ้างหรือเปล่านะคะ เผื่อว่าแนทระหว่างทำคลิปเนี่ยจะได้หาข้อมูลมาตอบเพื่อนๆได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับทั้งหมดนี้ที่แนทเสียเงินไปนะคะ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะมาตอบโจทย์หรือว่าตอบคำถามเพื่อนๆได้นะคะว่าการที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะ สินค้าอะไรบ้างที่จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่โทรมรวมไปถึงแชมพูอันนี้ด้วยนะ คืออันนี้แนทอยากจะพูดถึงมากๆเลยแหละว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีความสนใจทางด้านแบบการดูแลเส้นผมเนี่ยก็ลองมาคุยกันแนทได้นะคะแนทอาจจะไม่ได้รู้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าแนทก็ผ่านการใช้แชมพูมาหลายยี่ห้อมากๆ หลายราคามากๆนะคะ ก็อย่างที่แนทบอกไปในคลิปนี้เลยนะคะ ว่ามันช่วยให้รู้สึกสะอาดแล้วก็สดชื่นขึ้นมาจริงๆนะใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์บอกแนทได้นะคะเผื่อว่าแนทจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาตอบเพื่อนๆได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยแนททำการแบบเปิดกล่องเป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าแนททำอะไรที่ผิดพลาดไปอาจจะน่าเบื่อไปบ้างหรือเปล่า หรือว่าไม่สนุกมากเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันแนทได้นะคะแนทจะได้เอาไปปรับปรุงสำหรับคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ถูกใจเพื่อนๆมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ